หนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 2 ตอนน้ำมนต์เจ้าแม่กวนอิม ผลงานของอรสานนท์ EP ที่ 12 ตอนนี้ชื่อว่า อาถรรพ์เจ้าแม่ เมื่อวันศุกร์ที่ 22 มกราคม ปีพ.ศ. 2531 ฉันได้รับโทรศัพท์ประหลาดจากคนไข้คนหนึ่ง ชื่อมัสซี เธอเล่าอย่างตื่นเต้นในโทรศัพท์ว่า เจ้าแม่กวนอิมที่เธอมาขอบูชาไป ศักดิ์สิทธิ์จนเธอกลัว เธอบอกว่าอยู่ๆเธอจะยกเจ้าแม่ย้ายที่จัดใหม่ ยกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น หนักอึ้งยังกับท่อนเหล็ก และแล้วก็มีอาการแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับเธอ คือปากสั่นก่อน แล้วก็ร้องไห้ เอามือตัวเองทุบนิ้วทุบตัวจนเจ็บไปหมด ยั้งเท่าไหร่ก็ไม่หยุด มีอาการอย่างนั้นเป็นเวลานาน จนเธอออกมาจากห้องพระ อาการก็หาย เธอโทรมาถามฉันว่า เธอทำอะไรผิดบ้างหรือเปล่า ฉันก็เดาไม่ออกจริงๆว่าเธอทำผิดอะไร ฉันก็ถามเธอไปว่า เธอบนอะไรเจ้าแม่ไว้หรือเปล่า เธอก็บอกว่า บนว่าขอให้ขายรถยนต์ได้มากๆ สามีเธอมีบริษัทขายรถใช้แล้ว แล้วจะเอาเงินมาทำบุญ ฉันก็ถามว่า แล้วพอทำพิธีตามที่ฉันสั่งไปแล้ว ขายดีไหม เธอก็บอกว่าขายดี เธอลงไปพบคนซื้อด้วยตัวเองทีไรก็ขายได้ทุกที นี่ก็เพิ่งไปรับเงินมา ฉันก็เลยบอกว่า ก็จุดธูปบอกท่านเสียสิ ว่าจะปฏิบัติตามที่บนเอาไว้ เธอก็วางหู สักครู่ก็โทรมาอีกว่า พอเข้าห้องพระปุ๊บ ก็มีอาการปากคอสั่น ขากรรไกรแข็งทันที ไม่รู้จะทำยังไงดี ขณะที่เธอพูดกับฉัน ฟังเสียงดูก็รู้สึกคล้ายคนกัดฟันพูด ปากไม่เปิด ฉันก็เลยบอกไปว่า เดี๋ยวป้าจะไปจุดธูปขอร้องท่านให้ แล้วหนูก็คงจะหาย แล้วฉันก็เข้าห้องพระจุดธูปบอกกล่าวท่าน ทางหนูมัสซีก็เงียบไป นึกว่าคงจะเรียบร้อย คราวนี้เธอโทรมาบอกว่า เห็นเจ้าแม่5 องค์ มีฉันรวมอยู่ในนั้นด้วย ลอยอยู่บนหัวเธอ ฉันแต่งตัวแบบเจ้าแม่ แล้วเอาดอกบัวมาวางที่หัวเธอ แล้วให้พรเธอด้วย เธอพูดกับฉันก่อนจะวางสายว่า คุณป้าไม่ใช่คนธรรมดานะคะ เป็นเจ้าแม่องค์หนึ่งเหมือนกัน หนูแน่ใจเพราะหนูเห็นกับตาจริงๆ เมื่อฉันถามเธอว่า แล้วอาการที่เป็นอยู่ล่ะ หายหรือยัง เธอบอกว่าค่อยทุเลาลงแล้ว วันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2531 คนไข้มีมากเหลือเกิน ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ที่ช่วยรักษา และช่วยให้คนที่เข้ามาพึ่งบารมี ต่างประสบความสำเร็จไปตามๆกัน ปากต่อปากบอกกันต่อๆไป คนไข้มากขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะวันนี้ฉันยังไม่ค่อยสบาย แต่ก็ต้องรับคนไข้ทั้งหมดถึง 84 คน ในบรรดาคนไข้ที่ช่วยๆไป วันนี้มีเรื่องเล่าจากปากของเจ้าของเรื่องเอง เป็นเหตุการณ์ประหลาดมากจริงๆ ดังจะเล่าต่อไปนี้ เจ้าของเรื่องเป็นชายหนุ่มใหญ่แล้ว อายุราว 40 เศษ ได้เปิดบริษัทเพื่อส่งคนไปทำงานยังต่างประเทศ โดยร่วมงานกันกับเพื่อนสามีภรรยาแต่เป็นชาวอิสลาม ในว่าชายที่เป็นอิสลามเป็นคนติดต่อกับทางต่างประเทศ ส่วนตัวเขาเป็นเพียงจัดหาคน เขาเล่าว่าคนก็ต่างมาสมัครกันมากมาย โดยฝ่ายเพื่อนเป็นผู้เก็บเงิน แต่รอแล้วรออีกก็ไม่เห็นได้ส่งคนงานเดินทางไปสักที ฝ่ายไทยก็มาหาฉัน มาขอเช่าเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพร และมีลูกแก้วสารพัดนึกองค์ใหญ่ไปหนึ่งองค์ ฉันทำพิธีให้ พร้อมให้พรไปมากมาย เมื่อฝ่ายไทยรับเจ้าแม่ไปแล้ว ก็ไปตั้งบูชาไว้ในห้องที่เขาทำงานที่บริษัท อยู่ๆเจ้าแม่ก็เกิดหายไป ถามใครก็ไม่มีใครรู้ เขาก็วุ่นวายใจเป็นที่สุด ส่วนฝ่ายเพื่อนนั้นคงจะเป็นด้วยความเกรงกลัวว่าเจ้าแม่จะไปช่วยฝ่ายไทย เดี๋ยวความก็คงจะแตกที่ตนคิดไม่ซื่อกับเพื่อน ได้เป็นผู้แอบมาขโมยเอาเจ้าแม่ไปเก็บไว้ที่บ้านของตน ซึ่งเป็นตึกแถว4ชั้น วันแรกที่พอนำเจ้าแม่ไปซ่อนไว้ในห้องชั้นบนก็เกิดเรื่อง ภรรยาร้องไห้โวยวายว่าแผ่นดินไหว ตึก4ชั้นไหวหมดทั้งหลัง ก็วิ่งลงมาชั้นล่างก็ยังไหวอยู่ ฝ่ายภรรยาไปถามเพื่อนข้างห้องว่ารู้หรือเปล่าว่าแผ่นดินไหว คนอื่นๆต่างก็ปฏิเสธว่าก็ไม่เห็นมีอะไร ก็กลับมาที่ห้องของตนก็ยังไหวอยู่ ก็ให้รู้สึกเอะใจ ไปถามสามีว่านี่น่ากลัวจะเกิดจากอาถรรพ์ของเจ้าแม่เสียแล้ว ทั้งสองคนก็เข้าไปในห้องที่ซ่อนเจ้าแม่ไว้ ปรากฏว่าสามีก็เกิดอาการคลื่นเหียนปวดท้อง อาเจียนออกมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย มีหนำซ้ำ ในวันนั้นก็ถูกตำรวจมาจับตัวไป หลังจากตำรวจได้ตามหามานาน ฐานเขียนเช็คไม่มีเงินอีก ผู้ภรรยาก็ยิ่งแน่ใจในอภินิหารของเจ้าแม่ เลยไม่กล้าเข้าไปแตะต้ององค์ท่าน ได้ติดต่อบอกเจ้าของเจ้าแม่ให้ไปรับคืนมา ฝ่ายเจ้าของเมื่อรับมาแล้วก็นำท่านกลับมาหาฉัน ขอให้ทำพิธีเบิกพระเนตรพระกรรณให้ใหม่ เพราะไม่รู้ว่าฝ่ายเพื่อนได้นำท่านไปทำอะไรให้เสื่อมเสียหรือเปล่า ฉันก็ทำพิธีให้ตามคำขอ และเมื่อตัวเจ้าของมารับ และทำพิธีมอบให้ใหม่ จึงได้รับฟังเรื่องราวอภินิหารขององค์เจ้าแม่ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์เพียงไร แทนที่ทางอิสลามจะมาทำอะไรท่าน ท่านกลับเล่นงานฝ่ายทุจริตเสียงอมไปเลย ตั้งแต่ฉันแจกน้ำมนต์มา ก็ไม่เคยที่จะไม่ได้มอบโดยปราศจากการอธิษฐานจิต เพิ่งจะมีรายนี้เป็นรายแรก คือมีคนไข้สุภาพสตรีผู้หนึ่ง เธอมีฐานะดี เวลาเธอมาหาฉันเพื่อมารับน้ำมนต์ ครั้งแรกเธอได้เบอร์ แต่ครั้งต่อๆไปเธอมาไม่ทันเบอร์หมดทุกที เธอเลยไม่เคยพบฉัน จึงไปรับน้ำมนต์จากน้องสาวฉัน การทำน้ำมนต์นั้น แม้ฉันจะเป็นผู้ทำน้ำมนต์เองก็จริง แต่ฉันก็ยังไม่ได้เสกและมอบให้ โดยปกติแล้วฉันจะต้องเสกและอธิษฐานจิตมอบให้โดยเจาะจงทุกครั้ง บางครั้งคนไข้มาแล้วก็ต้องรีบไป โดยเหตุการณ์ที่พิเศษอย่างไรก็ตาม แล้วฉันจะอธิษฐานจิตให้ไปเสมอ แต่สำหรับรายนี้เธอมิได้ให้ฉันอธิษฐานจิตมอบให้เลย เธอรับไปเฉยๆ แล้วก็นำไปปนกับน้ำมนต์ที่เหลืออยู่ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้น คือขวดน้ำมนต์ดีๆใส่น้ำมนต์ตั้งไว้ในห้องพระมิได้มีใครไปแตะต้อง ได้มีอันแตกกระจายขึ้นมาเฉยๆ น้ำมนต์ไม่เหลือเลยสักหยด เหตุที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็คงเป็นเพราะฉันไม่ได้เป็นผู้มอบ และมิได้อธิษฐานจิตให้เลยนั่นเอง จึงมีอันเป็นไปซึ่งเป็นเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่น่าพิศวงมากทีเดียว แสดงให้เห็นว่าถ้าผู้ใดไม่ได้รับน้ำมนต์จากมือฉัน หรือโดยต้องให้ฉันเสกให้ก่อนแล้วก็ เจ้าแม่ท่านไม่โปรดจริงๆดังเรื่องนี้เป็นต้น จบตอนแรกนะครับ ต่อไปเป็นตอนที่2 ตอนครอบครัวเป็นสุข ได้เคยบอกแล้วว่าเจ้าแม่ท่านมิได้ช่วยแต่รักษาโรค ท่านช่วยบำบัดทุกข์ให้ทั่วไปเกือบทุกกรณี ช่วยคนขายบ้านไม่ได้ก็ให้ขายได้ ช่วยคนตกงานแต่ต้องเป็นคนดีให้ได้มีงานทำ ช่วยคนที่อยากเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็มีเรื่องติดขัดให้ผ่าน แล้วได้วีซ่า ส่วนเรื่องลูกสะใภ้ไม่ถูกกับแม่สามีให้ดีกัน ช่วยให้สามีที่เหินห่างภรรยาได้กลับตัว หันมาดีกับภรรยาอย่างเดิมเป็นต้น เรื่องที่จะเล่านี้เกี่ยวกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ภรรยามีเรื่องทุกข์ร้อนใจเพราะสามีไปมีภรรยาน้อย แล้วไม่ยอมกลับบ้าน นานๆจึงจะกลับมาสักที มีหนำซ้ำเวลานอนก็ยังนอนหันหลังให้ภรรยา ไม่พูดไม่จาเลยเสียอีก ฉันก็เลยเสกน้ำมนต์ให้ไปเก็บไว้ ให้สามีเขาดื่มแทนน้ำโดยสามีไม่รู้ตัว ตอนเสกน้ำมนต์ก็อธิษฐานจิตให้น้ำมนต์นี้ เมื่อนายจุดจุดจุดผู้สามีของนางดื่มแล้ว ขอบารมีเจ้าแม่จงโปรดดลบันดาลให้ผู้เป็นสามี เกิดความรู้สึกสำนึกตัวว่ากำลังทำตัวไม่ดี ไม่ถูกต้อง และให้เกิดความคิดเปลี่ยนใจ ให้หันกลับมารักภรรยาและลูกเต้าเหมือนเดิมโดยเร็ว และขอให้ครอบครัวนี้จงกลับมามีความสุขอบอุ่นเช่นเดิมด้วย หลังจากภรรยาได้มาหาฉันอีก พอได้พบก็กราบลงที่ตัก บอกว่าเพราะบารมีคุณแม่แท้ๆ ลูกได้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมแล้ว ฉันก็จำไม่ได้ว่าได้ช่วยเรื่องอะไร เมื่อเธอทวนความจำให้จึงจำได้ เธอเล่าไปยิ้มแย้มไป บอกว่าเดี๋ยวนี้สามีกลับบ้านอย่างเดิมแล้ว และหันมาพูดจาด้วยอย่างดีเป็นคนละคน พอฉันถามว่าแล้วยังนอนหันหลังให้กันอีกหรือเปล่า เธอก็หัวเราะอายๆว่าไม่แล้วค่ะ ก็เป็นอันเข้าใจว่าทุกอย่างลงเอยด้วยดีเป็นที่เรียบร้อย วันพุธที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2531 ฉันได้รับรายงานจากคนไข้2ราย รายแรกเธอเป็นหญิงสัก 48-49 ปีได้ แรกๆที่เธอมาหา เธอจะเป็นจะตายกับความประพฤติและการกระทำวิตถารต่างๆของสามี จนเธอแทบจะทนไม่ไหว เลยมาขอร้องให้ฉันช่วยที การกระทำของสามีเธอนั้น ฟังแล้วแทบจะไม่เชื่อหู ว่าจะมีมนุษย์คนไทยนับถือศาสนาพุทธ คนใดจะกระทำสิ่งวิตถารอย่างนี้ได้ เธอเล่าว่าปกติเธอเป็นคนชอบไหว้พระก่อนนอน เมื่อเธอเข้าห้องพระทีไรกำลังนั่งไหว้พระอยู่ สามีก็จะลุกขึ้นมาลังควานด้วยการกระทำอย่างน่าบัดสี ไม่กลัวบาปกลัวกรรม คือขณะที่เธอไหว้พระอยู่ สามีเธอจะมายืนว่าท่าโน้นท่านี้ แล้วเมื่อเห็นเธอนั่งเฉย สามีเธอจะเอื้อมมือไปกำที่เศียรพระแล้วยกออกมา ทำท่าเหมือนพระเป็นคน เอามาส่ายไปส่ายมา ทำท่าจะแทงเธอด้วยองค์พระแทบทุกที จนเธอทนไม่ไหวต้องลุกหนีออกจากห้องพระ และใช้เวลาที่ไหว้พระเปลี่ยนเป็นตอนกลางวันที่สามีไม่อยู่ เธอเล่าให้ฟังอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ฉันก็เลยช่วยเธอ โดยให้เอาน้ำมนต์ไปเทใส่ขวด เอาให้สามีเธอดื่ม โดยเขาไม่รู้ตัว และหาวิธีเอาน้ำมนต์ผสมน้ำให้อาบด้วย และให้เธอเช่าเจ้าแม่ปางครอบครัวเป็นสุขไปบูชา1องค์ หลังจากหายไป2อาทิตย์ เธอก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเล่าว่าสามีเธอผิดไปเป็นคนละคน ไม่รังควานเธออีกเลย มีหนำซ้ำยังขึ้นไปที่ห้องพระ ไปพิจดูรูปเจ้าแม่กวนอิมด้วยความสนใจอีกด้วย ฉันฟังดูแล้วก็คิดว่ารอไปอีกสักหน่อย สามีเธอก็จะหันมาลงมือบูชาเจ้าแม่ด้วยตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัย ฉันก็ได้มอบน้ำมนต์ไปให้สามีเธอดื่มต่อไปอีกเช่นเคย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2531 ได้มีอาคันตุกะที่ไม่ได้นัดมาหารวม3กรุ๊ปในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน คือบ่าย 2 โมง บ่าย 3 โมง และบ่าย 4 โมง แล้วทั้ง3กรุ๊ปก็รวมกันอยู่ทั้งหมด กว่าจะกลับก็เกือบ 2 ทุ่ม หนึ่งในกรุ๊ปเหล่านี้มีด็อกเตอร์จากอเมริกามา2คน เป็นด็อกเตอร์ทั้งพี่และน้อง น้องชายมาปรึกษาว่าจะได้ตำแหน่งที่มีเกียรติ ขณะนี้มีคนมาทาบทามจะได้เป็นหรือไม่ ฉันตอบไปเลยว่าไม่ได้ 80% ได้ 90% นอกจากนี้ด็อกเตอร์ผู้น้องเธอเล่าว่าเธอเป็นคนธรรมะธัมโมสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำพระคาถาชินบัญชรใหญ่เธอท่องได้หมดแต่น่าเสียดายชีวิตในครอบครัวเธอไม่มีความสุขเลยภรรยาเธอเป็นเหมือนคนไม่มีศาสนารวมทั้งลูกๆก็เชื่อมารดาหมดนอกจากจะไม่ไหว้พระไหว้เจ้าแล้วยังแกล้งขัดขวางเธอด้วยทุกวิถีทางภายในบ้านของเธอไม่มีสิทธิ์อะไรเลยแม้แต่จะสั่งคนใช้ให้ทำอะไรก็ต้องให้ภรรยาเป็นผู้สั่ง สนามหญ้าทั้งสนามคนสวนตัดไว้เรียบแต่จะยกเว้นบริเวณศาลพระภูมิซึ่งเธอไปถวายน้ำและบูชาทุกวันบริเวณศาลพระภูมิจะถูกปล่อยให้หญ้าขึ้นเป็นพงเสือ ยิ่งกว่านั้นภายในห้องพระก็แกล้งนำสิ่งของไปวางไว้ให้คับแคบจนสามีไม่มีที่จะสวดมนต์ ฉันฟังด้วยความสลดใจมากก็เลยบอกไปว่า เอาอย่างนี้เถอะด็อกเตอร์เช่าเจ้าแม่ปางครอบครัวเป็นสุขไปสักองค์ดีกว่าเพื่อให้ไปช่วยปัดเป่าความขุ่นมัวในครอบครัวให้หมดสิ้นไป เธอก็ตกลง เจ้ากรรมจริงๆเผอิญเหลือเกินเจ้าแม่ปางครอบครัวเป็นสุขมีเหลืออยู่องค์เดียวพอดีเธอก็เลยได้บูชาไป พอวันรุ่งขึ้นประมาณ 10 นาฬิกาได้ก็มีโทรศัพท์มาจากด็อกเตอร์ผู้น้องผู้ที่มีปัญหาชีวิตได้โทรศัพท์มาเล่าอย่างตื่นเต้นว่าตำแหน่งที่ว่าไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆและสิ่งสำคัญก็คือในค่ำวันนั้นคือวันอาทิตย์พอกลับไปภรรยาออกมารับถึงรถด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใสผิดธรรมดาที่เคยเป็น และพอนำองค์เจ้าแม่ไปตั้งในห้องพระก็ประหลาดใจ ของต่างๆที่เคยวางไว้เกะกะได้ย้ายออกไปหมดแล้ว บรรยากาศภายในครอบครัวแจ่มใสมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดเจนมากเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวจิตใจของด็อกเตอร์เองก็ผ่องใสอย่างบอกไม่ถูก นอกจากนี้บริเวณศาลพระภูมิที่เคยรกไปด้วยหญ้าก็เตียนราบเรียบอย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ฉันรับฟังด้วยความปิติเป็นที่สุดอานุภาพของเจ้าแม่ช่างเหลือล้นจริงๆและก่อนที่ด็อกเตอร์ผู้นี้จะวางหูก็ได้พูดว่าผมแน่ใจมากในหลายๆสิ่งที่ปรากฏว่าท่านอาจารย์มิใช่คนธรรมดาอย่างแน่แท้เพราะผลที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันไปในทางที่ดีแบบนี้ผมยอมรับจริงๆ จบ EP นี้แล้วนะครับกลับมาติดตาม EP หน้าได้ใหม่ในครั้งถัดไปขอบคุณและสวัสดีนะครับ